ครับ นี่ก็เป็นระบบควบคุมเครื่องช็อตวัวของเรานะครับ ใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์นะครับ พลังงานฟรี ก็จะมีรั้วล้อมนะครับ มีรั้วสายลวดนะครับ ขึงรอบนะครับ ใช้เสา PVC เพื่อให้ใช้งานได้นานนะครับ อันนี้ก็ 3 ปีแล้ว เสาตัวนี้นะครับ แต่ก่อนใช้เสาไม้ไผ่นะครับ เพราะไม้ไผ่เราเยอะ แต่ว่าใช้ได้ปีเดียวต้องมาทำใหม่ครับ เหนื่อยครับ มันผุ แต่นี่เสาก็เปลี่ยนมาใช้ PVC ของมือสอง ซื้อมือสองจากร้านของเก่านะครับ ก็ใช้ได้ 3 ปีแล้วครับ ยังไม่ผุครับ นี่ก็เป็นระบบควบคุมนะครับ ระบบควบคุม ใช้เป็นโครงเหล็กมุงสังกะสีนะครับ กันฝนตก จะบอกว่าโดนขโมยนะครับ เครื่องช็อตวัวโดนขโมยก่อนปีใหม่ เห็นรอยงัดไหมครับ รอยงัดครับ ขโมยมางัดเอาอุปกรณ์ควบคุมเครื่องช็อตวัวทั้งหมด ก่อนปีใหม่นะครับ เรียบร้อย เสร็จโจรครับ นี่ก็ซื้อมาใส่ใหม่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะมาเอาอีกครับ ขโมยเยอะครับ เหนื่อยกับขโมย เอาอะไรไว้ก็หายครับ ตอนนี้ผมก็ได้เพิ่มตู้นะครับ แต่ก่อนไม่ได้ใช้ตู้ตัวนี้นะครับ เพิ่มตู้เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ เพราะอะไรถึงใช้ตู้ ขโมย ขโมยเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ย ขโมย ผมเปิดตู้ออกมานะครับ เห็นว่าข้างในก็จะเป็นเครื่องช็อตวัวนะครับ มีเครื่องช็อตวัว มีไทม์เมอร์ มีชาร์เจอร์ มีเบรกเกอร์ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็รับพลังงานมาจากเซลล์แสงอาทิตย์นะครับ ตัวไทม์เมอร์ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมเวลานะครับ ผมตั้งไว้ที่ 7 โมง แล้วก็ปิดที่ 5 โมงเย็น เขาก็จะต่อไฟ 7 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ หลังจากนั้นเขาจะดับไฟเองนะครับ เขาจะดับเครื่องกลางคืนไม่ได้ทำงานนะครับ ทำไมไม่ทำงานกลางคืน มันก็ทำได้ แต่ว่าตัวเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องช็อตวัวตัวนี้อายุการใช้งานจะสั้น นี่ผมจะใช้ประมาณครึ่งปีนะครับ 6 เดือนผมก็จะเก็บครับ เก็บเข้าบ้านทั้งหมด หน้านานี่ไม่ได้ใช้ เพราะว่าวัวเขาไม่ปล่อย หลังจากนาเสร็จก็ต้องใช้ครับ เขาปล่อยวัวนะครับ เพื่อนก็ไปลองทำดูนะครับ ทำไมต้องทำตัวนี้ปิดไว้ ทำไมต้องปิดไว้ มีกุญแจด้วยนะครับ เพราะว่าเอาชุดนี้ก็วางไว้ทุกปีก็ 4-5 ปีก็วางไว้ปกติครับ แต่ขโมยครับ นี่ ลอดมือลอดแล้วก็ดึงอุปกรณ์ผมไปหมดครับ มือมันลอดได้ <laughs> ป้องกันคนนี่ป้องกันยาก เพราะนั้นก็เลยต้องเอาตู้นี้มาเพิ่ม ไม่รู้จะวันไหนจะมาเอาอีกครับ แต่ก่อนโดนตัดกุญแจนะครับ ตัดกุญแจเอาแบตเตอรี่ไปเลยนะครับ ก็เมื่อเขาขโมยเราก็ทำใหม่นะครับ ก็เสียความรู้สึกอยู่ แต่ว่าก็เป็นอุปสรรคนะครับ เราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ แก้ปัญหาเอา จะแจ้งตำรวจก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ หายสองครั้งแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ดับไฟนะครับ ปั๊บ จะรถไถเข้านะครับ โอเค ปิดไว้ก่อน ครับ ผมก็จะถอดรั้วเพื่อเอารถไถเข้ามาในที่นานะครับ วันนี้จะมาไถนาส่วนที่เหลือนะครับ เพราะว่าบริเวณด้านทิศตะวันออกสุด มันลึกนะครับ นามันยังไม่แห้ง ไถไม่ได้นะครับ รถจะติดหล่มนะครับ ก็เลยต้องปล่อยไว้ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ น่าจะไถได้แล้วครับ โอเค ผมก็จะถอดลวดออก ตัวนี้ดับไฟแล้วนะครับ จับได้ ถอดลวดออกนะครับ ลวดออกเพื่อเอารถเข้า โอเคครับ ครับ ก็จะไถบริเวณที่เหลืออยู่นะครับ เพราะว่าไม่สามารถไถได้ เหลือนิดเดียวนะครับ เนื่องจากว่านาตรงนี้มันลึก เพราะว่ากรีดไปทำคันนาใหญ่หมดนะครับ นั่นก็เสร็จแล้ว กรีดไปทำคันนาใหญ่หมดเลย นาก็เลยลึกครับ ผ่านมา 2 อาทิตย์นะครับ น่าจะแห้งแล้วนะครับ ไถได้แล้ว เนี่ย ดูรอยนะครับ หาเรื่องจะติดหล่มนะครับ โอบล้อแล้ว ถ้าขืนไถต่อไป รับรองครับ ได้เอาไปหารถอีกคันหนึ่งมาลากครับ รถใหญ่นี่ ถ้าได้ติดลมนะครับ เหนื่อยนะครับกว่าจะเอาขึ้นได้ เคยติดแล้วนะครับ จะไม่ให้ติดอีกต่อไปนะครับ คันเล็ก เดินตามก็เคยติดนะครับนาของผมตรงนี้จะ ปราบเซียนนะครับไปหารถไถคันไหนมาไถก็เขาไม่อยากมาครับเพราะเขามาที่ไรติดลมทุกที ก็เลยต้องซื้อรถไถตัวเอง มันเป็นดินเหนียวนะครับ เพื่อนนะครับ ดินเหนียวแบบไหนโอบล้อ ตั้งแต่ผม ใช้รถไถนาเดินตามล้อเหล็กก็ติดครับ ก็มาใช้รถ ไถนานั่งขับคันเล็ก ก็ติดอีกครับคันใหญ่ก็ติดครับแต่ตอนนี้ไม่ติดนะครับเราเอาแต่ตอนแห้ง เปียกเราไม่ต้อง นะครับไม่ต้องทำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาไถกันเลยนะครับ เหลือนิดเดียวนะครับ ก็ ดินก็กำลังพอดีนะครับ ครับผม กำลังไถสนุกสนุกนะครับ ก็ทำเล่นๆไปครับไม่ทำอะไรจริงจัง ฝีมือก็ไม่ดีครับ ทำตามภาษีภาษา ฟางก็เยอะนะครับ ผมจะไถเข้าลึกหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นนาตัวเองเพื่อที่จะให้ ดินมันร่วนซุยแล้วก็กลบฟางเป็นปุ๋ย ถ้าไปจ้างเขาไถเขาไม่ไถให้ลึกนะครับเพราะว่าเขาประหยัดน้ำมัน ของเราเนี่ยมันของตัวเองครับจัดเต็มที่ ใส่เท่าไหร่ มีเท่าไหร่ใส่เต็มที่ครับ ลึกเข้าไว้ดีสุด ถ้าเป็น มืออาชีพเขาครับที่เขารับจ้างเนี่ย เขาจะบอกว่าโอ้ไถอะไรกะโหลกกะเหลก เขามาไถตอนไถที่จะหว่านข้าวเนี่ย มันจะไถยากนะครับแต่ผมก็ค่อยๆทำลึกดีสุดครับดินดีครับ ข้าวจะงามเพราะว่าดินมันจะร่วนซุยได้ลึกแต่ถ้าเราไถตื้นนี่ มันก็มาจ้างเขาไถนี่ดินมันไม่ร่วนซุย มันร่วนซุยแต่ข้างบน ครับเชื่อผมนะครับถ้ามีรถตัวเอง จัดลึกไปเลยครับ ทำไปเรื่อยๆ ค่อยๆ รถก็จะทนนะครับ อย่าไปใช้แรงเกินไป เพราะว่าขรุขระครับ พังรถ ค่อยๆ ทำไปครับ ไม่เยอะแยะอะไร จะลึกมากนะครับ เอาเกียร์สโลว์ เพราะว่าไถมือเดียวครับ ต้องใช้เกียร์สโลว์ ค่อนข้างจะเอียง เพื่อนดูดินนะครับ ดินนี้จะติดลมง่ายมากนะครับ มีน้ำนี่เสร็จครับ หาไปจ้างเขามาไถ เขาไม่อยากให้ไถ รถสองสามคันนี้นะครับ ที่เคยใช้บริการ ก็เลยว่า อ้าว ซื้อรถไถตัวเองซะเลย สบายใจ เราขับเองมันจะติดได้ยังไง ถ้ามันจะติดเราก็ถอยครับ แม่คราวที่แล้วที่เรามาไถที่เหลือไปก็คือมันจะติดครับ มันจะติดเราก็ถอยครับ วันหลังเราก็มาไถใหม่ ไม่เห็นจะยากครับ เอาแบบที่สบายใจนะครับ สวัสดีครับ อ้าว ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เจ้าคูโบต้า M5000 ก็ทำงานเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จหมดแล้วนะครับ ก็รอแค่ฝนมาเดือนพฤษภา เราก็จะทำการหว่าน ปีนี้น่าจะได้หว่านเร็วนะครับ ดูพยากรณ์อากาศแล้ว พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะมาเร็วนะครับ ปีนี้เราน่าจะได้ทำนาเร็วนะครับ ก็ถือว่าถ้าฝนมาเร็วก็ถือว่าเราโชคดี ผมก็จะต้องทำก่อนที่จะน้ำมานะครับ เพราะว่าดูดินนะครับ ถ้ามีน้ำปุ๊บเนี่ย รถไถเสร็จครับ ติดลมครับ เวรนี้ รถไถคันไหนก็ไม่อยากมานะครับ ผมมาทีไร <laughs> ได้หารถมาดึงทุกทีนะครับ เอาขึ้นทั้งวันนะครับ ผมไถจะเห็นว่าผมจะไถลึกมากนะครับ ก้อนไถนี่ ก้อนขี้ไถนี่ เป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะครับ ก็ผมจะไถหลายรอบนะครับ อย่างน้อยก็จะไถอีกสองรอบกว่าจะได้หว่านข้าว ดีไม่ดีสามรอบ เวลาไถหว่านจะเรียบเลยนะครับ เพราะว่าไถหลายครั้งครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าขี้ไถมันใหญ่ นาจะไม่เสมอ ไม่เรียบนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไถอีกสองรอบนี่เรียบครับ วางคาดไปนี่เรียบ ไม่มีเหลือครับ ผมไถอย่างนี้นี่ ถ้าไปจ้างเขามาไถต่อ เขาไม่มานะครับเนี่ย เขาร้องโอกเลย เพราะว่ามันเหนื่อยครับ มันกระแทก เขาไถยาก เขาไม่อยากมาครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมไถเองครับ นะ เน้นความลึกเพื่อให้ดินมันร่วนนะครับ ดินมันร่วน ร่วนลึกๆ รากข้าวจะได้ชอนไชครับ ลงไปหาอาหารนะครับ นี่คือความพิเศษนะครับ ไถกลบฟางนะครับ เราก็ได้ฟางเป็นปุ๋ยครับ แล้วก็เศษใบไม้ครับ ใบไม้ ใบไผ่ ใบต้นไม้ต่างๆ นะครับ หล่นใส่นะครับ เต็มท้องนาครับ ก็จะได้ปุ๋ยครับ ใบกล้วย ใบอะไรนะครับ ทำแบบสบายๆ ทำแบบง่ายๆ ทำแบบธรรมชาตินะครับ ทำแบบบ้าๆ มั่วๆ นะครับ ก็ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ใครชอบอะไรก็ทำนะครับ ทำให้มีความสุขนะครับ เกิดมาชาติเดียว <laughs> ชาติหน้าไม่รู้จะได้เกิดหรือเปล่านะครับ เอาชาตินี้ให้มีความสุข แต่ไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ ให้คนอื่นเขามีความสุขด้วยครับ ใบไม้ผมเยอะมากนะครับ ต้นไม้ผมอยู่สูงนะครับ หน้าลึกเป็นเมตรเลยนะครับ รถเกี่ยวก็ลงได้นะครับ รถเกี่ยวมาลงหลายปีแล้ว ผมก็มาลุ้นตลอดว่ากลัวรถเกี่ยวจะติดหล่มอยู่แถวนี้ครับ เขาก็ยกนิ้วโป้สบายมาก เขาบอก รถมาจากภาคกลางนะครับ เขาบอกว่าภาคกลางหนักกว่านี้ครับ ของเราสบายครับ ไม่หล่มครับ เสร็จแล้วหัวมุมนะครับ หัวมุมผมจะเป็นหลุมนะครับ ด้านนู้นก็เป็นหลุม เวลาเราถอยดึงมุมนะครับ มันจะเป็นหลุมครับ แต่ก็ยังไม่ต้องทำอะไร เราจะมาทำครั้งเดียว เวลาเราไถดะ ใกล้จะหว่าน เราก็จะเอาผานเกรดปรับให้เสมอ ตอนนี้เราไม่เกรด เพราะว่าดินเป็นก้อนครับ ไม่ต้องรีบร้อน ใจเย็นครับ เพราะว่านาเราเองทำไงก็ได้ ตรงไหนสูงตรงไหนต่ำก็เกรดเอานะครับ ตอนนี้ก็คิดว่าเอาแบบนี้แหละครับ ครับผมก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สวัสดีครับ